เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปนะครับ มาดูกันที่ข้อ 9 เลยครับ จงหาค่าน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ของ x กำลังสองบวก 2x บวก4บวก8ส่วน x บวก16ส่วน x กำลังสอง เมื่อ x เป็นจำนวนจริงใดๆที่ไม่เท่ากับ0ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมสังเกตเห็นแบบรูปครับ เดี๋ยวจะวงให้ดูนะครับ จะได้พิจารณากันง่ายๆ จับคู่ตัวนี้ครับ กับจับคู่ตัวนี้ จะเป็นแบบนี้ครับ x กำลังสองบวก8ส่วน x บวกกับ 2x บวก16ส่วน x กำลังสอง แล้วก็บวก4ข้างนอกถูกไหมครับ เจ้าตัวนี้ครับ แปลงให้มันกลายเป็น x กำลังสามบวก8ส่วน x ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แปลงเป็น 2x กำลังสามบวก8ส่วน x กำลังสองแบบนี้ถูกไหมครับ เหมือนกันเลยครับ ทีนี้ครับ ผมคูณ x ส่วน x เข้าไปแบบนี้เพื่อปรับตัวส่วนให้มันเท่ากันครับ ที่เหลือก็เป็นการคิดเลขแล้วครับ ตรงฝั่งตัวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น x คูณกับ x กำลังสามบวก8บวก2คูณกับ x กำลังสามบวก8ทั้งหมดหารด้วย x กำลังสองและบวก4ครับ ตรงนี้นะครับ ผมเห็นว่าตรงเนี้ยเจ้าตัวนี้ครับกับตัวนี้มันเหมือนกัน ผมก็เลยดึงออกมาเป็น x กำลังสามบวก8กับ x บวก2คูณกันแบบนี้ครับ ทีนี้ครับ x กำลังสามบวก8เนี่ย มันคือ พิจารณาตรงนี้นะครับว่า8เนี่ยคือ2กำลังสาม มันก็คือหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามถูกไหมครับ มันก็จะ กลายเป็น x บวก2คูณกับ x กำลังสองลบ 2x บวก4ครับ แบบนี้ แล้วก็คูณกับ x บวก2ข้างหลังอีกตัว แบบนี้ครับ จัดรูปใหม่กลายเป็นแบบนี้ ก็เอา x บวก2ทั้ง2ตัวเนี่ยมาอยู่ด้วยกันครับเป็นคู่กัน แล้วทีนี้ก็พิจารณาดูตรงนี้ครับ หลังจากเอา x บวก2มาอยู่คู่กันแล้วเนี่ย ผมดูตัวนี้ตัวกลางครับ มันก็คือ x กำลัง2ลบ 2x บวก1บวก3ถูกไหมครับ แบบนี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็คือ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกไหมครับ เขียนใหม่ก็จะเป็น แบบนี้ครับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก3และทั้งหมดก็หารด้วย x กำลัง2อีกที แล้วก็บวก4ครับ ทีนี้ครับถึงเวลาที่เราจะต้องพิจารณาแล้วครับ ดูตัวนี้ก่อนเลยครับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสอง จำนวนใดๆก็ตามที่นำไปยกกำลังสองเนี่ย ค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้มันก็คือ0ถูกไหมครับ แล้วทีนี้มันก็บวกกับ3ด้วยแสดงว่า เจ้าก้อนนี้เนี่ยไม่มีทาง ที่จะต่ำกว่า0ได้ครับ ทำนองเดียวกันกับก้อนนี้ครับ ก็ไม่มีทางที่จะต่ำกว่า0ได้และก้อนนี้ก็ไม่มีทางที่จะต่ำกว่า0ได้ แปลว่าเจ้าก้อนใหญ่ๆเนี่ยครับไม่มีทางเลยที่มันจะ ต่ำกว่า0ได้ ดังนั้นเรามาพิจารณากันดีกว่าครับว่าทำยังไงให้เจ้าก้อนใหญ่เนี่ยมันมีค่าน้อยที่สุด ก็พิจารณาจากตรงนี้ครับ เนื่องจากว่า เจ้าก้อนใหญ่ๆเนี้ยมันไม่มีทางต่ำกว่า0เราก็ดูว่ามันเป็น0ได้ไหม เพราะว่าจำนวนที่ไม่เป็นลบและน้อยที่สุดเนี่ยที่คิดออกก็ต้องเป็น0ถูกไหมครับ ก็มาดูกัน เนื่องจากว่าก้อนใหญ่นี้เนี่ยไม่มีทางเป็น0ได้ครับ ดังนั้นเรามาดูก้อนหน้า x บวก2ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยเป็น0ได้ไหมครับ เป็นได้นะครับเพราะว่าจำนวนใดๆก็ตามที่ยกกำลังสองเนี่ยค่าต่ำสุดของมันก็คือ0ครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าเราแทนให้ x เนี่ยเป็นลบ2ก็จะทำให้ก้อนหน้าเนี่ยกลายเป็น0ครับซึ่งก็เป็นไปได้ ซึ่งก็จะทำให้ก้อนใหญ่ๆทั้งหมดของเราเนี่ย กลายเป็น0ครับ ดังนั้นค่าที่เหลือสุดท้ายก็เหลือแค่ บวก4ครับซึ่ง ก็แสดงว่าข้อ9นี้ตอบ ช้อย B ก็คือ4นั่นเองครับ มาทบทวนดูกันอีกรอบนะครับ ขั้นแรกก่อนผมสังเกตที่โจทย์ครับ และสังเกตเห็นว่ามันมีแพทเทิร์นบางอย่าง ผมก็เลย สังเกตตัวเขียวๆนี่กับตัวแดงๆนี่นะครับ จับมันมาทำแบบนี้ครับ แล้วก็ ปรับ ให้ส่วนมันเท่ากันเพื่อจะได้บวกกันได้ แล้วเราก็จัดรูปให้ได้ออกมาแบบนี้ครับ จากนั้นก็ใช้สูตรหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เพื่อกระจายออกมาให้ได้2ตัวนี้ครับ แล้วก็พิจารณาตัวข้างในผมทำให้มันกลายเป็น กำลังสองสมบูรณ์แบบนี้ครับ แล้วก็บวก3เพิ่มเข้าไปอีกที และทีนี้ด้วยสมบัติของกำลังสองสมบูรณ์ที่ไม่มีทางจะเป็นติดลบได้เนี่ย ก็เลยทำให้เราได้ข้อสรุปว่าจะต่ำสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือ0ซึ่ง มาจากเจ้าตัวนี้ครับ ดังนั้น4ที่เหลือตัวเดียวโดดๆตัวสุดท้ายก็จึงเป็นคำตอบของเราครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ